เรียนอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกท่าน กระผม นาย Chanin Thapplian นักศึกษาสาขาวิชาการตลาด ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง สัญญายืมและสัญญาฝากทรัพย์ สัญญายืมคือสัญญาประเภทหนึ่ง ซึ่งมีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บับที่สาม ลักษณะที่เก้า ซึ่งสัญญายืมนั้นจะประกอบไปด้วยบุคคลสองฝ่าย ซึ่งฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ยืม และอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ให้ยืม ประเภทของสัญญายืม สัญญายืมนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภท คือสัญญายืมใช้คงรูป และสัญญายืมใช้สิ้นเปลือง สาระสำคัญของสัญญายืม หนึ่ง สัญญายืมนั้นเป็นสัญญาที่มีคู่สัญญาสองฝ่าย คู่สัญญาต้องไม่เป็นผู้เยาว์ คนไร้ความสามารถ หรือคนเสมือนไร้ความสามารถ มิฉะนั้นสัญญายืมจะเป็นโมฆียะ วัตถุประสงค์ของสัญญายืมต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย ความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดี เป็นสัญญาที่บริบูรณ์ เมื่อผู้ให้ยืมส่งมอบทรัพย์แก่ผู้ยืม สัญญายืมเป็นสัญญาไม่ต่างตอบแทน จะมีคู่สัญญาฝ่ายเดียวคือผู้ยืม การส่งมอบทรัพย์สินให้ผู้ยืม ในสัญญายืมใช้คงรูป ผู้ให้ยืมไม่ต้องโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้ผู้ยืม ส่วนสัญญายืมใช้สิ้นเปลือง ผู้ให้ยืมจะต้องโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้แก่ผู้ยืม เมื่อทรัพย์สินถูกผู้ยืมใช้เสร็จแล้ว ผู้ยืมนั้นจะต้องคืนทรัพย์สินที่ยืมให้แก่ผู้ให้ยืม โดยแต่ละสัญญานั้นมีก็มีลักษณะที่แตกต่างกัน คือสัญญายืมใช้คงรูป ผู้ยืมจะต้องคืนทรัพย์สินที่เป็นสิ่งของที่ยืมนั้นให้กับผู้ให้ยืม แต่ในสัญญายืมใช้สิ้นเปลือง ผู้ยืมจะต้องคืนทรัพย์สินที่มีประเภท ชนิด ปริมาณเช่นเดียวกัน แทนทรัพย์สินที่ยืมไป หลักสำคัญของสัญญายืมใช้คงรูป ตามบทบัญญัติในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หกร้อยสี่สิบ อันว่ายืมใช้คงรูป คือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ยืม ให้อีกบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ยืม ใช้สอยทรัพย์สินสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เปล่า และผู้ยืมตกลงว่าจะคืนสินทรัพย์นั้นเมื่อใช้สอยเสร็จแล้ว มาตรา หกร้อยสี่สิบเอ็ด การให้ยืมใช้คงรูปนั้น ท่านว่าย่อมบริบูรณ์ ก็ต่อเมื่อส่งมอบทรัพย์สินซึ่งให้ยืม ลักษณะของสัญญายืมใช้คงรูป หนึ่ง ต้องมีวัตถุของสัญญาเป็นสินทรัพย์ สอง ต้องเป็นสัญญาที่ไม่มีค่าตอบแทน สาม ต้องไม่โอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่เป็นวัตถุของสัญญา สี่ สัญญาจะบริบูรณ์ก็ต่อเมื่อส่งมอบทรัพย์ สิทธิและหน้าที่ของผู้ให้ยืม หนึ่ง บอกเลิกสัญญา เรียกค่าเสียหายจากผู้ยืมได้ในกรณีที่ผู้ยืมทำผิดหน้าที่หรือข้อตกลง สอง แจ้งความบกพร่องหรือสภาพแห่งทรัพย์สินที่ยืม แก่ผู้ยืมทราบก่อนส่งมอบทรัพย์สินที่ยืม สาม เรียกคืนสินทรัพย์เมื่อถึงกำหนดหรือเมื่อใช้สอยเสร็จจากผู้อื่นและบุคคลภายนอก สี่ ถ้าผู้ยืมตาย ผู้ให้ยืมมีความเสียหายเกิดขึ้น ผู้ยืมคืนได้ทันที แม้จะก่อนเวลาที่กำหนดก็ตาม ห้า ส่งมอบสินทรัพย์ที่ให้ยืมแก่ผู้ยืมตามที่ตกลงกันไว้กับผู้ยืม หน้าที่ของผู้ยืมใช้คงรูป หนึ่ง หน้าที่เสียค่าใช้จ่ายต่างๆในการยืมทรัพย์ สอง หน้าที่ใช้ความระวังในการใช้ทรัพย์สินที่ยืม สาม หน้าที่ในการสงวนทรัพย์สินที่ยืม สี่ หน้าที่คืนทรัพย์สินที่ยืม และ ห้า หน้าที่เสียค่าใช้จ่ายอันเป็นปกติแก่การรักษาทรัพย์สินที่ยืมนั้น ความรับผิดของผู้ยืมใช้คงรูป หนึ่ง ทรัพย์ก่อให้เกิดความเสียหาย ผู้ยืมจะต้องรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกตามหลักในเรื่องละเมิด เพราะถือว่าผู้ยืมเป็นผู้ครอบครองดูแลสินทรัพย์นั้น โดยไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัญญายืมแต่อย่างใด สอง ผู้ยืมไม่ยอมส่งคืนทรัพย์ ผู้ให้ยืมสามารถฟ้องร้องเรียกคืนสินทรัพย์ที่ยืมนั้นได้ โดยผู้ยืมจะต้องรับผิดชอบในทางอาญา ฐานยักยอก หากผู้ยืมมีเจตนาทุจริต ที่จะเบียดเบียน เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตน และ สาม ทรัพย์สินที่ยืมสูญหาย ความเสียหายนั้นเกิดขึ้นจากผู้ยืม ความเสียหายเกิดขึ้นจากเป็นเหตุสุดวิสัย โดยไม่อาจมีผู้ไม่อาจเอาผู้ใดมารับโทษได้ และ สาม ความเสียหายนั้นเกิดจากบุคคลภายนอก สิทธิของผู้ยืมในการฟ้องร้องผู้ละเมิด ผู้ยืมจะมีสิทธิฟ้องร้องผู้ทำละเมิดในทรัพย์ที่ยืมมาได้ก็ต่อเมื่อผู้ยืมได้สินทรัพย์นั้น โดยผิดหน้าที่และมีบุคคลภายนอกมาละเมิดทำให้ทรัพย์สินที่ยืมเสียหาย หากผู้ยืมได้ชดใช้ค่าเสียหายเต็มจำนวนแก่ผู้ให้ยืมซึ่งเป็นเจ้าของไปแล้ว ผู้ยืมก็มีหน้าที่เรียกทิเรียกสิทธิ์ เรียกร้องให้บุคคลภายนอกผู้ทำละเมิดชดใช้ค่าใช้จ่ายดังกล่าวคืนได้ตามหลักการรับช่วงสิทธิ์ การสิ้นสุดของสัญญายืมใช้คงรูปมีอยู่ด้วยกันดังนี้ หนึ่ง สิ้นสุดโดยเหตุผู้ยืมตาย สอง สิ้นสุดโดยเหตุผู้ยืมส่งคืนสินทรัพย์ที่ยืม สาม สิ้นสุดโดยเหตุที่ทรัพย์อันเป็นวัตถุของสัญญานั้นสูญหายหรือบุบสลายไปจนหมดสิ้น และ สี่ สิ้นสุดโดยมีการบอกเลิกสัญญา อายุความแบ่งออกเป็นด้วยกันสามลักษณะ หนึ่ง อายุความเรียกค่าทดแทน ผู้ให้ยืมสามารถมีสิทธิ์ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายดังกล่าวได้ตาม ตามกฎหมายภายในอายุความหกเดือน สอง อายุความเรียกค่าสินไหมทดแทนกรณีละเมิด ต้องฟ้องร้องภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ผู้เสียหายรู้ถึงการทำละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนภายในสิบปี สาม อายุความเรียกคืนหรือชดใช้ราคาทรัพย์สินที่ยืม ใช้อายุความทั่วไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบ หรือมาตรา หนึ่งหกสี่ เดิม คือมีอายุความสิบปี สัญญายืมใช้สอสัญญายืมใช้สิ้นเปลือง มีหลักสำคัญดังนี้ หนึ่ง ต้องเป็นสัญญาไม่ต่างตอบแทน สอง ต้องโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่เป็นวัตถุของสัญญา สาม ทรัพย์สินนั้นต้องมีสภาพที่ใช้ไปหมดสิ้นไป และ สี่ สัญญาบริบูรณ์ก็ต่อเมื่อการส่งมอบทรัพย์ สิทธิและหน้าที่ของผู้ให้ยืม หนึ่ง หน้าที่ละเว้นไม่เรียกร้องให้คืนทรัพย์สินก่อนถึงกำหนดเวลาที่ตกลงไว้ สอง มีสิทธิ์เรียกสินทรัพย์คืนพร้อมค่าเสียหายกรณีมีค่าเสียหายเกิดขึ้น หน้าที่ของผู้ยืมใช้สิ้นเปลืองมีอยู่สองหน้าที่คือ หน้าที่ในการจ่ายค่าเสียหาย ค่าใช้จ่ายต่างๆในการยืมทรัพย์ เช่น หน้าที่ในการจ่ายค่าใช้จ่ายในการทำสัญญา ค่าใช้จ่ายในการส่งมอบและส่งคืนทรัพย์สินที่ยืม สอง หน้าที่ในการคืนทรัพย์สินที่ยืม ทรัพย์สินที่คืนจะต้องไม่ใช่ทรัพย์อันเดียวกับทรัพย์ที่ยืมมา ต้องคืนทรัพย์ภายในเวลาที่กำหนด อายุความ กรณีเรียกคืน หรือใช้ราคาทรัพย์นั้นมีอายุความอยู่สองลักษณะคือมีกำหนดเวลาและไม่มีกำหนดเวลา ผู้ให้ยืมมีสิทธิ์ฟ้องร้องภายใน สิบ ปีนับตั้งแต่วันผิดนัด แต่ถ้าไม่มีกำหนดเวลานั้น ผู้ให้ยืมมีสิทธิ์ฟ้องร้องเรียก ภายใน สิบ ปีนับตั้งแต่วันที่ยืม กรณีผู้ยืมตาย ผู้ให้ยืมจะต้องฟ้องทายาทหรือผู้จัดการมรดกของผู้ยืมให้ชำระหนี้ภายในหนึ่งปี นับตั้งแต่วันรู้หรือวันที่ควรจะรู้ว่าผู้ยืมตาย สาม เรียกดอกเบี้ยค้างชำระ ผู้ให้ยืมมีสิทธิ์ฟ้องร้องให้ผู้ยืมชำระหนี้ ได้ภายใน ห้า ปี นับแต่วันถัด จากวันฟ้องย้อนหลังขึ้นไปเป็นระยะเวลา ห้า ปี สี่ การกู้ยืมแล้วผ่อนทุกผ่อนทุนคืนเป็นงวด ผู้ให้ยืมมีสิทธิ์ฟ้องร้องให้ผู้ยืมชำระหนี้ได้ภายในอายุความ ห้า ปี นับแต่วันครบกำหนดที่จะต้องชำระในแต่ละงวด สัญญาสัญญาที่สองคือสัญญาฝากทรัพย์ สัญญาฝากทรัพย์นั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ฝากได้ส่งมอบสินทรัพย์ให้กับอีกบุคคลหนึ่งที่เรียกว่าผู้รับฝาก และผู้รับฝากตกลงว่าจะเก็บรักษาสินทรัพย์นั้นให้อยู่ในความดูแลของตนเอง และจะคืนให้ในภายหลัง สัญญาฝากทรัพย์นั้นแบ่งออกด้วยแบ่งออก ด้วยกันสามหมวดคือ หมวดที่หนึ่ง บทบัญญัติในเรื่องฝากทรัพย์ทั่วไป สอง หมวดวิธีเฉพาะการฝากเงิน และ สาม หมวดวิธีการเฉพาะสำหรับเจ้าสำนักโรงแรม หมวดที่หนึ่ง บทบัญญัติทั่วไปในเรื่องการฝาก เป็นสัญญาทั้งสองฝ่าย วัตถุแห่งสัญญาฝากทรัพย์เป็นทรัพย์สิน สมบูรณ์โดยการส่งมอบทรัพย์ ผู้รับฝากตกลงจะเก็บรักษาทรัพย์สินที่ฝากไว้ และเป็นได้ทั้งสัญญามีค่าตอบแทนและไม่มีค่าตอบแทน สัญญาฝากทรัพย์นั้นมีอยู่ด้วยกันสองแบบคือฝากโดยจำเป็น ได้แก่สัญญาฝากทรัพย์ชนิดที่ผู้ฝากจำเป็นต้องกระทำในทันที โดยเหตุการณ์พิเศษที่บังคับ เช่น อัคคีภัย โจรปล้นภัย ถ้ามีเหตุการณ์เหล่านี้แล้ว ผู้ที่จะรับฝากทรัพย์ต้องรับฝากทันที เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สอง ฝากทรัพย์นอกแบบได้แก่สัญญาฝากทรัพย์ชนิดที่มิได้มีข้อตกลงให้ผู้รับฝากคืนทรัพย์สินอันเดียวกันกับที่รับฝาก หากแต่มีข้อตกลงให้ผู้รับฝากคืนทรัพย์สินที่เป็นประเภทชนิดปริมาณเดียวกันเท่านั้น หน้าที่ของผู้รับฝาก หนึ่ง กรณีฝากทรัพย์สินซึ่งผู้รับฝากไม่มีบำเหน็จ ผู้รับฝากจะต้องใช้ความระมัดระวังสงวนทรัพย์สินนั้นตามที่เคยประพฤติในกิจการของตนเอง สอง กรณีการรับฝากที่ผู้รับฝากมีบำเหน็จ ผู้รับฝากจะต้องใช้ความระมัดระวังและใช้ฝีมือเพื่อรักษาสินทรัพย์ให้เหมือนวิญญูชนที่จะปฏิบัติทั่วไป ทั้งนี้รวมทั้งใช้การ ดูแลทรัพย์ที่มีความพิเศษมากยิ่งขึ้น สาม กรณีการรับฝากทรัพย์ที่ผู้รับฝากมีวิชาชีพเฉพาะกิจการค้าขายหรืออาชีพอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้รับฝากจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังและฝีมือเท่าที่เป็นธรรมดาจะต้องใช้และสมควรต้องใช้ในกิจการค้าขายหรืออาชีพอย่างนั้น สี่ ห้ามใช้สินทรัพย์ที่ฝาก ห้า ผู้รับฝากต้องบอกกล่าวแก่ผู้ฝากโดยพลันเมื่อบุคคลภายนอกอ้างสิทธิ์เหนือทรัพย์สินที่ฝาก อายุความ อายุความแบ่งออกเป็นด้วยกันสองอย่างคือ ฟ้องเรียกค่าบำเหน็จ ค่าฝาก สิทธิผู้ที่ รับฝากจะเรียกร้องค่าบำเหน็จ ค่าใช้จ่าย ค่าสินไหมทดแทนนั้นมีอายุความ หก เดือน นับตั้งแต่สิ้นสัญญา สอง สิทธิเรียกร้องทรัพย์สินที่ฝากคืน มีอายุความ สิบ ปี กฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้โดยตรง ต้องใช้บทบัญญัติทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบ หมวดที่สอง วิธีเฉพาะการฝากเงิน หนึ่ง เมื่อมีการฝากเงิน กฎหมายสันนิษฐานว่าผู้รับฝากไม่จำเป็นต้องคืนเงินในอัตราเดียวกับที่ฝากไว้ สอง ผู้รับฝากเงิน ต้องคืนเงินให้ครบตามจำนวนที่ฝาก สาม ผู้รับฝาก สามารถใช้เงินที่ฝากได้ สี่ เงินที่ฝากสูญหาย แม้เป็นเหตุสุดวิสัย ผู้รับฝากจะต้องรับผิดชอบคืนในจำนวนที่ รับฝาก ห้า เมื่อใดที่ผู้รับฝากจะต้องการคืนเงินเพียงจำนวน ที่ผู้ฝากฝากจะไม่สามารถทำก่อนถึงเวลาที่ตกลงกันได้ และสุดท้าย เมื่อใดที่ผู้รับฝากต้องการคืนเงิน เท่าจำนวนที่ผู้ฝากฝาก ฝ่ายผู้รับฝากนั้นจะส่งคืนเงินก่อน ถึงเวลาที่ตกลงกันไม่ได้ ลักษณะพิเศษของการฝากเงิน คือ เป็นสัญญาที่ไม่มีแบบหรือไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือ แต่ก็สามารถฟ้องร้องบังคับคดีกันได้ สอง จะบริบูรณ์เมื่อมีการส่งมอบเงินที่ฝาก สาม กรรมสิทธิ์ในเงินที่ฝากโอนไปยังผู้รับฝากเงินเรียบร้อยแล้ว และ สี่ ผู้ฝากไม่ต้องเสียค่าบำเหน็จ ค่าฝาก ผู้รับฝากเป็นฝ่ายให้ค่าตอบแทนหรือดอกเบี้ยแก่ผู้ฝาก สิทธิและหน้าที่ของผู้รับฝาก หนึ่ง สิทธิที่จะไม่ต้องคืนเงินในอัตราเดียวกับที่รับฝาก สอง สิทธิที่จะเอาเงินซึ่งฝากนั้นออกมาใช้ได้ สาม หน้าที่จะต้องคืนเงินที่รับฝากให้ครบจำนวน และไม่ต้องคืนเงินก่อนถึงเวลาที่ตกลงกันไว้ สิทธิหน้าที่ของผู้ฝากเงิน หนึ่ง สิทธิเรียกคืนเงินให้ครบจำนวน สอง หน้าที่รับคืนเงินตราอันอื่นที่เป็นอันเดียวกับที่ฝาก สาม หน้าที่ไม่ขัดขวางในการที่ผู้รับฝากเอาเงินซึ่งฝากนั้นออกไปใช้สอย และ สี่ หน้าที่ไม่ถอนเงินคืนก่อนเวลาที่ตกลงกันไว้ หมวดที่สาม วิธีการเฉพาะเจ้าสำนักโรงแรม โรงแรมหมายถึงบรรดาสถานที่ทุกชนิดที่จะจัดตั้งขึ้นเพื่อรับสินจ้างสำหรับคนเดินทาง หรือบุคคลที่ประสงค์จะหาที่อยู่หรือที่พักชั่วคราว คนเดินทางหรือแขกอาศัยนั้น หมายความถึงผู้พักอาศัยในโรงแรมหรือโฮเทล หรือสถานที่อื่นทำนอง เช่นว่า เสียค่าที่พัก ต่อไปนี้เราจะใช้คำว่าผู้พักอาศัยแทนคำว่าคนเดินทางหรือแขกอาศัย และจะใช้คำว่าโรงแรมแทนสถานที่ ทรัพย์สินที่ฝากนั้นมีด้วยกันสองลักษณะคือ ทรัพย์สินอื่นซึ่งระบุไว้ในมาตรา หกร้อยเจ็ดสิบห้า วรรคสอง เช่น เงิน ธนบัตร ทอง ตั๋วเงิน พันธบัตร ใบหุ้น ใบหุ้นกู้ หรือของมีค่าอื่นๆ และ สอง สินทรัพย์ทั่วไปที่ผู้พักอาศัยนำติดตัวมาด้วย เช่นกระเป๋าเดินทาง รถยนต์ เครื่องกีฬา เป็นต้น ลักษณะของการฝากทรัพย์สินกับโรงแรม การฝากทรัพย์โดยตรง หรือโดยสัญญาฝากทรัพย์เฉพาะราย หมายความถึงทรัพย์สินซึ่งผู้พักอาศัยพามานั้น จะต้องฝากไว้แก่เจ้าสำนักโรงแรมโดยตรง และต้องบอกราคาของทรัพย์สินนั้นไว้ให้ชัดเจนด้วย สอง การฝากทรัพย์โดยปริยาย หรือโดยผลของกฎหมาย หมายความถึงทรัพย์สินซึ่งคนเดินทางได้พามาหรือเอาติดตัวมาไว้ในโรงแรมโดยไม่จำเป็นต้องบอกฝาก สิทธิหน้าที่ของเจ้าสำนักโรงแรม เจ้าสำนักโรงแรมมีหน้าที่มีสิทธิหน้าที่อยู่สองอย่าง คือ สิทธิยึดหน่วงทรัพย์สินของผู้เดินทาง และสิทธินำทรัพย์สินที่ยึดหน่วงนั้นไปขายทอดตลาด สิทธิยึดหน่วงเครื่องเดินทางหรือทรัพย์สินอย่างอื่น หนี้อันเจ้าสำนักใช้สิทธิยึดหน่วงได้ หนี้ที่ค้างชำระ คือค่าที่พักอาศัย หนี้ค่าค้างชำระเพื่อการอื่นๆ เจ้าหนี้ หรือเจ้าสำนักโรงแรมเนี่ยที่ออกทดแทนไป จะต้องเป็นสินทรัพย์ของคนเดินทางที่นำมาไว้ในโรงแรม สอง สิทธินำทรัพย์สินที่ยึดหน่วงออกมาขายทอดตลาด ต้องรอให้ทรัพย์สินอยู่กับตนนานถึงหกสัปดาห์ และต้องประกาศโฆษณาในหนังสือพิมพ์ประจำท้องถิ่นก่อนวันขายทอดตลาดอย่างน้อย หนึ่งเดือน หน้าที่ของคนเดินทางหรือแขกอาศัย ตามมาตรา เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง หน้าที่ใช้เงินเพื่อการพักอาศัย การอื่นอันเจ้าสำนักโรงแรมทำให้ และเงินที่เจ้าสำนักโรงแรมออกแทนไป และ สอง มาตรา หกร้อยเจ็ดสิบหก หน้าที่แจ้งความต่อเจ้าสำนักโรงแรมทันที ที่พบเห็นว่าทรัพย์สินของตนสูญหายหรือบุบสลาย สิทธิของคนเดินทาง สิทธิที่จะได้รับชดใช้ที่ทรัพย์สินของตนเองสูญหายหรือบุบสลาย และสิทธิที่ไม่ตกลงในการยกเว้นหรือจำกัดความรับผิดชอบของเจ้าสำนักโรงแรม อายุความการเรียกชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เมื่อสินทรัพย์ของคนเดินทางหรือแขกอาศัยสูญหายหรือบุบสลาย มีอายุความ หก เดือน ตามมาตรา หกร้อยเจ็ดสิบแปด และการเรียกร้องให้คืนสินทรัพย์ หรือราคาทรัพย์สินที่หลงลืมไว้ มีอายุความ สิบ ปี ตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับศูนย์ ทั้งหมดนี้ก็เป็นลักษณะและข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสัญญายืมและสัญญาฝากทรัพย์ กระผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ